สวัสดีครับพบกับผม TC BAM ใน Travel Report ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงแรม Sofitel Seoul Bangkok นั่นเองครับ เพราะว่าเขามีงาน So Chic Christmas นั่นเองนะฮะเป็นการ Light Up ต้นคริสต์มาสเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนะฮะตามมาชมกันเลยครับ
I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my
อยากถามถึงคอนเซปต์ของงาน So Chic Christmas ครับผม
คือจริงๆ แล้วงานที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเราถือโอกาสว่าเป็นโอกาสให้แขกของโรงแรมเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสร่วมกันนะคะแล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ด้วย คอนเซปต์ของเราคือง่ายๆ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ คืองานวันนี้เนี่ยทุกคนมาสนุกสนาน เพลงคริสต์มาสของเราก็เป็นแบบ upbeat หน่อยๆ ก็น่าจะสนุกอะค่ะ
ครับผม
แต่ที่สำคัญที่สุดคือวิวของโรงแรมเราลุมพินีพาร์คซึ่งอยู่ด้านหน้าของโรงแรมเรานี่เลย
ครับ ครับ
inspiration ของเราก็คือเอาต้นไม้ความเป็นธรรมชาติ เข้ามาจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราก็จะเห็นมีนก มีกิ่งไม้มีใบไม้สวยงามนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของเราค่ะสำคัญคือต้องชีคด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับ อือฮึ ครับ ต้องชิคด้วยนะฮะนี่สำคัญเลยของโรงแรม Sofitel Seoul นะฮะแน่นอนครับแล้วต้นคริสต์มาสนี้เนี่ยจะจัดถึงวันไหนฮะ
ต้นคริสต์มาสจะอยู่ถึงประมาณวันที่ 2 มกรา
2 มกราคมนะฮะ
ค่ะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งของล็อบบี้ไปด้วย
ครับ
แต่ว่าเทศกาลของเราก็จะมีทั้งคริสต์มาสด้วย New Year ด้วยหลากหลายกันไปนะคะ
ครับ ครับผม
ก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมมาร่วมฉลองกัน เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยคือเรามีตั้งแต่งานดินเนอร์งานทานอาหารจนกระทั่งไปถึงการเคาน์ดาวน์แบบปาร์ตี้คือคนที่ไม่ได้ชอบนั่งทานอาหารนานๆอาจจะมาปาร์ตี้มาสนุกสนานกับเรามีดีเจมีเต้นระบำกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อา ครับผม โอเคโอ้สนุกแน่นอนนะครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชิคเนี่ยก็มา enjoy กับบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ Sofitel Seoul ครับ และนี่แหละฮะก็คือบรรยากาศความสุขนะฮะที่โรงแรม Sofitel Seoul Bangkok มอบให้กับคุณผู้ชมทุกคนนั่นเองครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองชิคนะฮะแล้วก็อยาก enjoy กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็มาลองกันดูได้ครับและนี่แหละฮะก็คือ Travel Report สำหรับวันนี้ครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็ต้องคอยติดตามกันดูครับ